ครับวันนี้มันหยุด อาบน้ำให้บัดดี้ สองครับดูครับ นี่ครับ ดูครับ อาบน้ำตอนเช้า มาทำความสะอาดขนครับ นี่ครับ บัดดี้ เรียบร้อยหรือยังทำความสะอาดขนเรียบร้อยครับตอนเช้า ได้อาบน้ำ ดูครับ ดูด้านหลังครับ นี่ครับ เอา แล้วก็มาดูด้านหน้าอีกทีหนึ่งครับ นี่ครับ บัดดี้สองครับ บัดดี้หนึ่งกำลังป่วยอยู่ ใช่ไหม ฮะ